ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้าน สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ
เป็นนิ้วล็อกแล้วก็ชา มาถึงนี่แล้วก็ปวดหลัง แล้วก็ไป เอายาที่ว่าเป็นยาหม่องยาอะไรนะมาทามันก็ไม่หายเป็นมาหนึ่งปี ทำงานไม่ถนัดขนาด เรากินข้าวอ่ะกินช้อนตักช้อนได้แต่เมื่อลองเอามือเปิบข้าวใส่ปากเงี้ยงอไม่ได้อ่ะข้าวใส่ปากไม่ได้อ่ะ หมอบอกว่าเป็นนิ้วล็อก ชาแขนชาแขนตึงมาถึงนี่เลยเนี่ยมาถึง เนี่ยมันปวดตรงเนี้ย มันล็อกมันงอไม่ได้ไงคือมันเดอยู่อย่างนี้เลย เวลาเราจะงอดึงของเนี่ยมันงอไม่ได้เราต้องใช้แบบเนี้ยมันก็ทำออกไม่ได้ เดี๋ยวนี้ได้แล้วหยิบอะไรดึงออกได้สบาย พอมากินยาเนี่ย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำก็เบา เบาไม่ชาไม่ปวด ไม่เป็นไรเนี่ยมันก็จะเบาลงแล้วก็มันมันจะเริ่มงอได้เป็นเป็นที่แรกอ่ะมันจะไม่หยิบอะไรไม่ได้เลยดึงเชือกที่มัดของที่ว่าเป็นถุงแกงถุงขนมอะไรน่ะดึงออกไม่ได้ต้องใช้มีดตัดอ่ะ เดี๋ยวนี้มันงอได้แล้วเมื่อก่อนงอไม่ได้บวมปวดเนี่ยปวดเนี่ยมันจะมาถึงแขนนี่เลยแล้วก็มาถึงเนี่ย ถึงหลังเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นแล้ว ทำงานได้เหมือนเก่าแล้วก็มือก็แก้ของดึงของอะไรได้เหมือนเก่าไม่ เมื่อก่อนต้องใช้อย่างเงี้ยไม่ถนัดอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ได้แล้วหาย นี่อ่อนแล้วเนี่ยไม่แข็งแล้วเมื่อก่อนเดอย่างนี้เลยงอไม่ได้เลย กิน เอ็น ดี เก้า อ่ะ ตราค้างคาวดำทีแรกอีสกุลตลาบุญมีเขาไปจัดรายการเขาก็มาลองให้กินกล่องนึงแล้วก็รวมรวมกันหลายๆคนนี่แหละทีนี้พอมาลองกินดูเออมันงอได้ ก็ว่าเออรู้สึกว่าเออ กินไปเรื่อยๆมันก็เลยหายเลยก็เลยไม่ ไม่ไม่เดเหมือนก่อนละ ไม่บวมแม่ไม่ปวดแขนนี้ก็เบาละ หลังเหลืองก็ไม่ปวดแล้วกินทีแรกมันจะปวดปวดเนื้อปวดตัวแล้วก็จะมีอาการไข้ อยู่วันนึงหรือสองวันนี่แหละ แล้วก็ทีนี้ก็มันก็จะหาย หายจากอาการไข้อาการปวดนะนะ ทีนี้ก็เบา ไม่เป็นแล้วคันนี้ ก็กินไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนทำอย่างนี้ไม่ได้อะทำอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อก่อนปกติคนเราจะทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมมือ แต่อันนี้ไม่เป็นเป็นนี้เนี่ยเนี่ยทำไม่ได้เลยเมื่อก่อนจะเดอยู่อย่างนี้ มันแล้วมันก็จะบวมด้วยตรงเนี้ยบวม เดี๋ยวนี้ไม่เป็นละ ได้เหมือนเก่า กิน เอ็น ดี เก้า อ่ะ ตราค้างคาวดำหลังก็เบาไม่เป็นไรแล้ว เมื่อก่อนหลังนั่งทำกับข้าวนั่งนานๆอย่างเงี้ย มันก็จะปวด เวลาเราลุกขึ้นเดินต้องแบบทำตัวงอๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นไรแล้ว เดินสบายนั่งก็สบายแล้วทำกับข้าวทำอะไรอะ่ะเมื่อก่อนนั่งนานอย่างนี้ต้อง เดินบางทีเดินแบบคนแก่อะ เดินแบบ ปวดปวดอะ เดินไม่ถนัด เดินต้อง แบบเหมือนจะล้มจะล้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็น เดินได้สบายปกติก็ไป ทำนาหว่านปุ๋ยอะไรได้เมื่อก่อนกำปุ๋ยหว่านก็ยังกำไม่ได้เลยเพราะมันทำมันไอเนี้ยมันงอไม่ได้ไงเนี่ยมันจะบวมตรงนี้ก็จะบวมบวมนี่แล้วก็ปวดนี่มาถึงนี่เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร หาย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำดีจริงๆ
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านออ ย. ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ กล่องสีแดงค้างคาวสีดำ